ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ้านกรุ๊ปโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะนำเมนูนี้มาเสนอให้กับเพื่อนๆค่ะนั่นก็คือน้ำพริกอ่องหมูชิ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะลูกสาวขอมาค่ะว่าอยากทานน้ำพริกอ่องหมูชิ้นค่ะ เตรียมวัตถุดิบตามนี้ได้เลยค่ะและวันนี้นะคะขวัญจะใช้พริกแกงน้ำเงี้ยวยี่ห้อแม่น้อยนะคะซึ่งหาซื้อได้จากแมคโครค่ะ หากเราใช้พริกแกงอย่างเดียวนะคะจะทำให้เครื่องไม่หอมนะคะแล้วก็รสชาติไม่เข้มข้นนะคะขวัญจึงต้องตำกระเทียมรากผักชีและหัวหอมเพิ่มเติมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะโขลกรากผักชีกระเทียมและหัวหอมพร้อมกันได้เลยค่ะพอดีที่บ้านขวัญครกเล็กนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะโขลกพร้อมกันทีเดียวได้นะคะ หลังจากโขลกกระเทียมรากผักชีและหัวหอมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเอาพริกแกงมาคลุกผสมได้เลยค่ะ อย่างที่บอกแต่ทีแรกนะคะว่าครกขวัญเล็กนะคะขวัญไม่สามารถตำได้นะคะเลยต้องใช้วิธีคลุกค่ะถ้วยเล็กๆที่เพื่อนๆเห็นคือถั่วเน่านะคะใส่ถั่วเน่าถ้าใครไม่มีก็ใส่กะปิแทนได้ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะขวัญกำลังเอาน้ำเปล่าล้างครกอยู่นะคะขวัญจะไม่เอาทิ้งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น้ำล้างครกตรงนี้ผัดในพริกแกงของเราค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยนะคะพอร้อนปุ๊บเพื่อนๆก็เอาพริกแกงลงไปผัดได้เลยค่ะผัดให้พอหอมกรุ่นค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูชิ้นได้เลยนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะขวัญใช้หมูสไลด์ค่ะ ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะหากว่ามันแห้งนะคะเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ใส่มะเขือเทศลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็เติมน้ำมะขามเปียกได้เลยค่ะ พริกแกงของแม่น้อยนะคะ ยี่ห้อนี้เขาจะเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆชิมค่อยๆปรุงนะคะ ปรุงตามรสชาติที่ชอบนะคะ เพื่อนๆลองชิมดูก่อนค่ะ อย่างในคลิปนี้นะคะ ขวัญก็ไม่ได้ปรุงเครื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากปรุงก็ต้องชิมรสชาติก่อนค่ะ หลังจากทุกอย่างนะคะ สุกพร้อมกันหมดแล้ว เราก็ปิดแก๊สนะคะ ใส่ต้นหอมซอยเข้าไปปรุงได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้ำพริกอ่องหมูชิ้น จะทานกับข้าวเหนียวก็อร่อย ทานกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ